นคลับของเขามากันเยอะมากๆนั่นก็คือ
สิงโต
วันนี้เขาจะร้องกี่เพลงมีใครรู้หรือเปล่าคะ โอ้โหนี่เป็นแฟนคลับตัวจริงจริงๆนะคะอ่ะทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสิงโตค่ะ
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำฉันทำให้เธอผิดหวังมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบรักเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจและเธอตัวเธอยังรักยังห่วงใยและเธอยังต้องรักยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ความผิดที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งขอเธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม เพราะกันฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบรักเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจ แต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้ายังต้องรักยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอเสียงชาวอุดรธานีหน่อยนะ
ขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหมครับ ส่งมือให้สิงโตหน่อยได้ไหม ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเสียงดังๆพร้อมกันแล้ว ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไป
อ่อนวอนแต่อย่าไม่คุกเข่า
กอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจและถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและเธอยังห่วงใยยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
ถ้าจะเอา พนมสองมือขึ้นกราบกลาง
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย และหากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยได้โปรดอย่าให้ใจร้อนคอยเรื่อยไป ถ้าหากว่าฉันยังมีไม่พอก็จะขอทำนี้ให้เธอได้อุ่นใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย สวัสดีครับ ไหน ไหน ขอเสียงแฟนๆชาวอุบลราชธานีหน่อยแล้ว
อุดรอุดรอุดร
เมื่อกี้มันเป็นมุกนะจ๊ะ เอาจริงละไหนขอเสียงแฟนๆชาวอุดรธานีหน่อยแล้ว นั่นไงสับสนเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่หลังเวทีนะครับโดนบีบมาว่าสิงโตเรามาอุดรธานีนะไม่ใช่อุบลราชธานีนะ ออกมาหน้าเวทีใส่เต็มเลย
มุกมุก
อุบลราชธานี โอ้ ไม่ครับมันเป็นมุกมันเป็นมุกนะครับอยากให้ทุกคนในวันนี้มีรอยยิ้มกันทุกๆคนนะครับผมวันนี้สิงโตดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวอุบลเฮ้ย
อุดร
ที่ได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวอุดรนะครับผมวันนี้ ไม่ได้มาแค่ร้องเพลงอย่างเดียว แต่วันนี้จะมาทำให้ทุกคนเป็นไข้ด้วย ไข้อะไรรู้ไหม ไข้ที่ชนคนที่ใช่ไงจ๊ะ แต่สิงโตไม่ให้ทุกคนเป็นฝ่ายเป็นไข้ฝ่ายเดียวนะครับวันนี้สิงโตก็ยอมเป็นไข้เหมือนกันนะครับ ไข้เธอไม่ด่าขาดเธอไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะครับผมโอ้นี้ต้องบอกว่าดีใจนะครับที่ได้มาเจอกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณห้างโรบินสันนะครับอุดรด้วยนะครับที่เชิญสิงโตมาในวันนี้นะครับวันนี้เราอยากให้ทุกคนได้จับจ่ายช้อปปิ้งกันให้เต็มที่เลยนะครับเอาแบบว่า เอาให้สุดๆให้หายเครียดกันไปเลยนะครับนอกจากนั้นแล้ววันนี้สิงโต ยังมีเพลงรัก อีกหนึ่งเพลง ใครเคยมีอารมณ์แบบว่า เดินผ่านคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรงไหมครับ สิงโตเคยมี อารมณ์นั้นเกิดเหมือนกันอารมณ์นั้นเขาเรียกว่าอารมณ์กระทันหันครับ